สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เราก็อยู่ที่อำเภอเดชอุดมครับ อยู่ที่บ้านคำนาแซงครับ บ้านคุณพี่บัวพันธ์ทางโสครับ มื้อนี้มาลงงานบุญบ้านครับ โอ้ พื้นที่ครับ เบิ่งครับพี่น้อง หลงอยู่ในดงป่าครับ อ่อน ทั้งกกไม้ทั้งหยังเนี่ยพี่น้อง เต็มเลยครับ เป็นงานบุญบ้านนะครับ ล้อมสังกะสีครับ กับชุดออนทัวร์ครับมื้อนี้ โอ้ ขอบคุณสำนักงานหมอแคนเต้ยธุรกิจบันเทิงครับ อันนี้คือหยังวะนี่วะ สำนักงานหมอแคนเต้ยครับ ธุรกิจบันเทิง ร้านลิต้าชาบูครับ สนับสนุนครับ ทะเลาะวิวาทภายในงาน ปรับในราคาสองโอ้ยห้าหมื่นเจ็ดพันบาทครับ นี่ครับ ทะเลาะวิวาทในงานปรับในราคาห้าหมื่นเจ็ดพันบาทครับ เรียบร้อยนะครับ ลงชุด สังกะสีเฮากะ โอ้กำลังลงสังกะสี เอ้าป๋าโอ้
เสียนูนก็บ่พอมาหาปีสิบปี โอ้ยสวัสดีเสียนูน
ผมก็บ่เห็นป๋ากันตัวป๋าเป็นไงมากเลย
เออเดี๋ยวนี้วิธีอลังการก็ไปสีมาสีลา
จน จนซื้อรถใหม่
เออ
โอ
คน้เฮามันต้องเดินไปข้างหน้าดีกว่ายืนเตะท่าอยู่ที่เดิม
ยายดาวไปใส่ยายดาว
ยายดาวก็อยู่ที่บ้าน เปลี่ยนอาชีพละมั้ง
บ่เปลี่ยนอาชีพแล้ว
เปลี่ยนอาชีพ
ยังแต่ป๋าบ่ทางพุ่น
โอ้ยส่วนป่าใช่สังกะสีนี่ต้องพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆมันติดไม้ติดมือแล้วเสียจังได
แม่น้ว่า
เออจังได
ผม
มันได้มาทางนี้กับ
เขาเขาถามผมอยู่เมื่อวัดวัดขุมคำนั่น
อืม
ผมก็ลืมคิดพ้อป๋าโอ้
โอ้ไปอยู่มันไปอยู่
ผู้ใดไปลงป๋าบ่
เออในนาสังกะสีจากแยกสมปอยบ่โทรมา
ตัวนี้เจ้าของงานเลยแล้วเขาโทรหาผม
เออตัวนี้เจ้าของงานเนาะ
โอ้
ตัวนี้มาลำเตยอยู่มาแค้นเตยไหม
เอา
อ่าอ่า
ติดตั้งติดตั้งไปป๋า
อ่าอ่าตั้งตั้งตั้งสังกะสี
ทีมงานอาจารย์คอนไว้เฮาคือเลี้ยวไว้แท้มื้อนี้
มาจากบ้านครับ
ฮะ
มาจากบ้านครับ
มาแตะวันเลี้ยวไว้เนาะ
สวัสดีครับ ครับ
โอ้สุดยอดหลายรถหมอลำจอดไสล่ะ ป๋าชัยบ่ให้รถหมอลำเข้าเลยบ่เนี่ย ฮะ ฟังพุ่นเนาะ ครับ
ว่าซื้อทานมาอยู่บ่ครับ
ท่านยัง
ทานรีโมทมีอยู่บ่
สายไฟไปมีผู้ใดเฮ็ดไว้แนวนั้น
รถเขาเจ้าเรียนผ่านครับ
บ่ไปเบิ่งมันบ่แม่นรถบ่แล่นผ่านก็บ่ถูกต้องในแนวนั้นไปเบิ่งมันบ่ถูกต้องหม้องใดไปแก้ไขเบิ่งก็ดู ข้อยย่างมาข้อยก็แนมเห็นอยู่ว่ามันบ่ถูกต้อง
จะนอนมาล่ำก็สิแล่นมาหันได้ล่ะ
ป๋าใช้มาจักแผ่นมื้อนี้
โอ้พิกัดตัวนี้สามร้อย สี่สิบเมตร
ป๋าใช้ใช้เบอร์เก่าบ่เดี๋ยวนี้
เบอร์เก้าศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดแปดเก้าศูนย์เจ็ดสามห้า
กูบ่โทรหาผมเนี่ย
เบอร์ทำมาหากิน
หายหน้าหายตาไปเป็นปีเป็นเดือน
สี่ห้าปีเนาะ
โอ้ยอย่าว่าแต่สี่ห้าปีเถอะ
เนาะ เขียนว่าพ่อใหญ่ไส้จะได้หัวล้านพกหวีแล้ว
เออ
ห่างจากเสียนู่นตั้งแต่อยู่ช่องเมกละมั่ง
ประมาณนั้นครับ
อ่าตั้งแต่อยู่ช่องเมกสมัย
อย่าว่าแต่สี่ห้าปี
อ่า
ผมก็บ่ค่อยได้ไปกับงานปิดวิก
เดินสายลูกเดียว
แม่นครับนี่ครับสังกะสีป๋าชัยครับสนใจติดต่อครับอ่ะบอกเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดแปดเก้าศูนย์เจ็ดสามห้า
อีกรอบนึง
ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดแปดเก้าศูนย์เจ็ดสามห้าป๋าชัยสังสีโทรเลยครับโทรเลยโทรเลยใช้บริการเลย
โทรเลยครับ ไปทั่วประเทศคือกันล่ะนี่
ไปทั่วประเทศครับมีอยู่สามหน่วย
ครับ
อยู่ไกลๆราคาคุยกันได้
โอ้นี่ครับสังกะสีป๋าชัยครับ
อืม อืม อ่าใช้ป๋าชัยสังสีเพื่อการกุศล
<laughs> เพื่อการกุศล <laughs> เป็นหยังคือว่าเพื่อการกุศลไปทำงานหา
เพื่อการกุศลเอ่อไปแต่งานหาไปแต่งานว่าจ้างไปแต่งานขาดทุนก็แห่ๆ ก็มีคนจัดหนีก็ม
<laughs> เออ เออ
ี
คนจันหอมกันหนีก็มี
เออมันบ่คืองานเจ้าภาพได้
พ่อหลายแนวครับ
พ่อตัวไปหลายพ่อหลายแต่ว่าป๋าป๋าชัยนี่ทำใจเด้
เออ ไปแล้ว
อืม
ว่าเก็บเงินบ่ได้
อ่า
ก็บ่ให้ก็มี
ก็มี
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวอยู่เรื่อย
อ่าเดี๋ยวก่อนเอาหมายเลขบัญชีมากับมิตรจอย
อ่า
มันเลยเป็นฉายาการกุศลไปบางสิ่งบางอย่างบ่ว่ากันบ่ว่ากัน
อ่า แล้วก็ไอ้ห่าลางเทื่อ
อืม
เก็บเงินได้แต่ว่า หอบเงินหนีก็มีเด้
ออกวันนี้ก็มีคนเฮามันเก่งมิจฉาชีพในหากินทางด้านสายบันเทิงก็มี
เออ แม่นครับ
หลายอย่างตัวคนเสมอ
เฮาก็บ่ว่ากันเพราะว่าเวรบาปกรรมไผมัน
มาหลายอย่าง เออก็อยู่ได้บางคนก็ ทำไปแล้วก็อยู่บ่ได้ในวงการนี่ก็หนีไปเปลี่ยนอาชีพใหม่ไป
ผม ผมไปละงานยังบ่ทันได้ค่าเครื่องเสียงเท่าอยู่นี่ผมก็เซยอยู่เด้
เออก็ต้องทำใจได้บางสิ่งบางอย่างเฮาด้านบริการ
ครับ แต่ว่าค่าลูกน้องผมก็ต้องจ่ายคือเก่า
เออต้องรับผิดชอบ
ครับ
ค่าใช้จ่ายเพราะเขาเป็นมือเป็นตีนให้เฮาเด้
แม่น
เออตรงนี้เป็นเรื่องที่จะต้อง ถ้าเปรียบเทียบเมื่ออดีตที่ผ่านมาเมื่อก่อนนี่ก็มีการไปมัดจำในคณะกรรมการ เสมอพระที่โทรบอกว่าว่างบ่บ้านใดบ้านนั้นเด้อโอเค
จบ
ก็ว่าก็มาก็จบกันก็มาอ่า
อืมว่าล่ะจบล่ะมันง่ายโพด
อ่าบางงานแล้วก็อีกกลุ่มนึงก็มี
เออ แต่ว่าบางคนง่ายก็ง่ายอีหลีเดะง่าย
ง่ายง่ายง่ายบางคนมา
ง่ายจ่ายเงินก็ง่าย
มา มาปลุกเอานอนเนี่ยมาปลุกก็
เออ
ปลุกเงินจ่ายก็มี
แม่นบางคนนี่ยากก็ยากผมว่ามันเป็นนำสันดานคนดอก
เออ
แม่นบ่
แมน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  ตัวนี้มันก็
นี่ป๋าชัยเพิ่น
หลายพอหลาย
แล่นนำแล่นนำผมมาฮ้วย
อืม
หลายปีเนาะป๋า
โอ้ตั้งแต่ผมบ่ทันมีตั้งแต่หัวบ่ทันล้านยังมีทรงผมพงหวีโตแล
โอ้ ยังผมยาวอยู่ติแต่กี้
้ว อ่าได้ยินผมยาว
โอ้ ผมยาวตกไหล่พี้
อ่าเดี๋ยวนี้บ่ได้พกหวีหรอกมันใช้เวลาดนดนแล้ว
โอ้
โอ้ย
นี่ครับ แต่กี้เครื่องเสียงก็มีบ่จักชุดนะครับก็มีสายัณห์ธรรมนูญทวีผลเท่านั้น
เออเออ เออ เออเท่านั้นแหละสมัย
มีส่ำนั้น
สมัยรอตะกี้ทางเชื่อมอำเภอบ่ทันมีสี่เลนหรอก
แม่นครับ
เออเดี๋ยวนี้มันเจริญมันมีไฟเกาะกลางทางมีถนนสี่เลนโอ้ยสะดวกหลายพี่น้อง
อืม
เสียดายที่เฒ่าไว้แต่สมัยยังมีไฟยังไปได้อยู่
มีไฟคือเก่า
เออเมื่อคืนเมื่อคืนก่อนก็ลงมาจากนครพนมไปซอยอาจารย์
นี่ครับ
เรามาทมบันเทิงศิลป์
ครับ
อ่าบ่มาก็ต้องมาต้องมา ครูบาอาจารย์ว่าเอาไปซอยกันไปซอยกัน
เอานี่ฝากไว้นำครับป๋าชัยสังกะสี
งานวัดงานว่า อ่าโทรเลยครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด สาม ห้าก้องแกงเข้ามานะครับป๋าชัยศรีครับผมครับผมรับทราบปฏิบัติ
อืม โอเคครับ
ได้เลยได้เลย
เอาฝากไว้นำนะครับสังกะสีป๋าชัยนี่ครับ บริการประทับใจครับเชื่อผมโลด อ่ะ ทีมงานเฮาก็กำลังเซตระบบนะครับ มื้อแลงผู้ใดลำมื้อแลงนี่ ผู้ใดลำมื้อแลง มื้อแลงผู้ใดลำ โจสักกลินกับเน็ต สจิปภาโอ้ดนตรีเหลือใจครับแหม บัวพันแดน เอาพ้อกันครับมื้อแลงพี่น้องคำนาแซงครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนครับ